สวัสดีครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้พามาดูเป็นผานหกใบยี่สิบหกนิ้วนะครับ ผานหกใบยี่สิบหกนิ้วครับ ใส่รถรุ่น M รถรุ่นใหญ่นะครับ รุ่น M รถไถฟอร์ดนะครับ ตัวนี้อ่าเป็นผานหกใบยี่สิบหกนิ้วครับอ่าตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้อ่าใบสวยอยู่นะครับ ใบสวยอยู่ สภาพโอเคครับ สภาพโอเค ตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ ราคาต่อรองได้ครับ ใส่รถรุ่นใหญ่นะครับ มีคัดท้ายให้ครบ ใบผานครบทุกใบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่สำหรับตัวนี้อ่าเป็นผานหกเช่นกันครับ ผานหกใบยี่สิบหกนิ้วเช่นกันอ่าตัวนี้มีคัดท้ายให้นะครับ ตัวนี้มีคัดท้ายให้ เป็นผานหกใบยี่สิบหกนิ้วครับ ใส่รถรุ่นใหญ่เหมือนกันครับอ่าสำหรับตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเช่นกันครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ราคาต่อรองได้นะครับ ไปก็โอเคครับ ใบเต็มดี ใส่รถรุ่นใหญ่นะครับสำหรับคนที่สนใจก็แวะมาดูสินค้าได้ครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ครับ อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ